อีกหนึ่งองค์กรคือพาณิชย์จังหวัด
ค่ะ
พาณิชย์จังหวัดนี่ก็มีส่วนสำคัญนะครับในการจะมาช่วยเหลือพี่น้องทางเรื่องการซื้อการขายนะครับ
ค่ะ
เรื่องของราคามีตลาดรวมใจเพื่อชุมชนเขาจัดขึ้นเป็นครั้งที่2เลยครับเพื่อหารายได้กับเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนที่รับผลกระทบจากโควิดที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ โดยที่ห้างบิ๊กซีสาขานครศรีธรรมราชถนนอ้อมค่ายวชิราวุธนะครับได้มีการเปิดกิจกรรมจำหน่ายสินค้าชุมชนตลาดรวมใจเพื่อชุมชนครั้งที่2ตามโครงการรวมค้าประชารัฐชุมชนประจำปีงบประมาณ63นะครับซึ่งมีพาณิชย์จังหวัดนครศรีธรรมราชจัดขึ้นก็เพื่อสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรผู้ประกอบการชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้มีไปจนถึง 19 กรกฎาคมนะครับมีเกษตรกรผู้ผลิตสินค้าชุมชนนำผลิตภัณฑ์ต่างๆอาทิผลิตภัณฑ์สมุนไพรข้าวสารอาหารทะเลแปรรูปนะครับขนมผลไม้ตามฤดูกาลนานาชนิดไม่ว่าจะเป็นหน่อทุเรียนมังคุดสละกวรังแก้วมังกรเป็นต้นนะครับมา จำนวนทั้งเม็ดทั้ง16 คู่ 5โดมาวางขายในราคาแค่ไม่ใช่แพงนอกจากนี้ยังมีไข่ไก่เหลาไข่ไก่ถุงความเบอร์3ราคาถูก10 ฟองเนี่ย20 บาทนี่ครับ โลกี่บาทน้องแนน10 ฟอง20 บาท นะครับ จำได้จำกัดคนซื้อได้ไม่เกิน2แพ็คนะครับ
ค่ะ
เพื่อลดค่าครองชีพให้กับประชาชนอีกด้วยครับ
สำหรับโครงการนี้นะคะกระทรวงพาณิชย์ก็ได้มีการนำงบประมาณในปีพ.ศ. 2563 นี่แหละค่ะมาจัดสรรแล้วก็มาจัดโครงการนี้ขึ้นมาให้สำนักงานพาณิชย์จังหวัดนครศรีธรรมราชจัดงานตลาดรวมใจเพื่อชุมชนเพื่อให้เกษตรกรวิสาหกิจชุมชนผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากโควิด
ครับ
-19 นี่แหละค่ะได้มีที่ค่ายสินค้าเพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับชุมชนโดยมีการบูรณาการร่วมกับทางหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะคะมาได้ร่วมมือกันก็คาดว่าจะสามารถช่วยสร้างให้รายได้ให้กับชุมชนนี่แหละค่ะครั้งละ4 บาทครั้งละ400,000 บาทเลยทีเดียวค่ะก็ถือเป็นจำนวนไม่น้อยนะคะมาช่วยกันในช่วงวิกฤตโควิด -19 พันนี้ค่ะ